สวัสดีทุกคนนะครับผมที่อาจจะเข้ามาดู อุ้ยเหมือนเสียงตามสายเลยเว้ย โอเคเราจะมาสอนกันนะครับ เรื่องการหารพหุนามนะ สำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจ เนาะ เราก็จะตั้งหารยาว ตั้งหารยาวนะ ตั้งหารยาวเหมือนปกติที่เราใช้กันเลยก็คือ เอ่อ เอาตัวหารเนาะอยู่ข้างนอก แล้วก็ นำตัวที่จะหารเนี่ยไว้ข้างใน เสร็จปุ๊บ อย่างแรกจะให้ทุกคนโฟกัสไปที่ ตัวข้างหน้าเสมอ ย้ำว่าตัวข้างหน้าเสมอ ไม่ว่าตรงนี้ ไม่ว่าตรงนี้นะ จะเป็น y หรือจะเป็น สอง เอ็กซ์ อ่ะวันนี้อ่ะโจทย์ให้เป็น สอง เอ็กซ์ หรือจะให้เป็น สาม เอ็กซ์ ใดๆก็แล้วแต่ ขอให้ทุกคนโฟกัสที่ข้างหน้าก่อนคือตรงนี้ นะ ตรงนี้ เดี๋ยวนะ โอเค แล้วเราก็มาดูกันว่า x อะไร ที่คูณกันแล้วได้ หก เอ็กซ์ ยกกำลังสาม ก็คือ มันก็จะ มันก็จะเป็น หก เอ็กซ์ ยกกำลังสอง ถูกไหม เพราะว่าอะไร ทำไมถึงไม่เป็น หก เอ็กซ์ ยกกำลังสาม เราจะ เราจะลองมาเขียนดูนะ ถ้าเป็น หก เอ็กซ์ ยกกำลังสาม อ่ะ คูณกับ x นะ ตัวแปรที่เหมือนกันเนี่ย ถ้านำมาคูณกันอ่ะ มันจะมีสมบัติก็คือ เอาเลขชี้กำลังมาบวกกัน อันนี้ทุกคนก็น่าจะพอเข้าใจเนาะ ก็คืออันนี้เลขชี้กำลังก็คือเป็น หนึ่ง ใช่ไหม บวกกันปุ๊บ มันจะกลายเป็น หก เอ็กซ์ ยกกำลังสี่ทันที ซึ่งมันผิด มันก็เลยจะกลายเป็น หก เอ็กซ์ กำลังสองเนาะ อ่า พอได้ หก เอ็กซ์ กำลังสองปุ๊บ เรานำ หก เอ็กซ์ ยกกำลังสองเนี่ย กลับมาคูณที่ x เหมือนเดิม ก็จะได้เป็น ก็จะได้เป็น หก เอ็กซ์ ยกกำลังสาม อ่า อันนี้พอเข้าใจใช่ไหม พอคูณกลับปุ๊บ มันก็ตัวแปรเหมือนกัน เอาเลขชี้กำลังมาบวกกัน เสร็จทีนี้ เอา เอา หก เอ็กซ์ ยกกำลังสองเหมือนเดิมเนี่ย คูณ สอง เข้าไป เราจะยังไม่ดูเครื่องหมายก่อนนะ อันนี้ย้ำว่าอย่า อย่าเพิ่งดูเครื่องหมายก่อน โอเคไหม หกคูณสองก็ได้ สิบสอง อ่ะ สิบสอง แล้วก็ x กำลังสอง ถูกไหม หน้าเครื่องหมายมีอะไร มีบวก แล้วดูว่ามีลบไหม ถ้าไม่มีลบก็คือเขียน บวกไปได้เลย เขียนบวกไปได้เลยอย่างแบบสบายใจมากๆ แล้วก็ เอาทั้งสองเนี่ยมาลบกัน ก็คือฟิล หารยาวปกติเลยเนาะ อันนี้ก็ หก เอ็กซ์ ยกกำลังสาม ลบ หก เอ็กซ์ ยกกำลังสาม ก็ตัด จึ๊บ จึ๊บ ไม่เหลืออะไรละ ทีนี้ตรงตรงนี้เนี่ย บวกเจอกับลบจะกลายเป็นลบ ถูกไหม ตรงเนี้ยก็จะกลายเป็น เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเอาใหม่ใหม่ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะกลายเป็น x ยกกำลังสองลบกับ สิบสอง x ยกกำลังสอง ซึ่งมันจะเท่ากับลบ สิบเอ็ด x กำลังสอง ตรงนี้ก็จะกลายเป็นลบ สิบเอ็ด x ยกกำลังสอง อ่ะ ทีนี้ปุ๊บ เราก็จะย้ายชิปลบ สิบเก้า x ลงมา อ่ะ ลบ สิบเก้า x ลงมา โอเค อ่ะ มาดูว่า x อะไรที่คูณแล้วได้ลบ สิบเอ็ด x กำลังสอง ก็คือลบ สิบเอ็ด x ถูกไหม เพราะว่า ถ้าเกิดว่ามันเป็น อ่า สมมุติลองคิดแบบแปลกๆดูนะ เช่น สิบเอ็ด x กำลังสอง คูณกับ x จะต้องเท่ากับ สิบเอ็ด x กำลังสองสิ เพราะว่าตรงนี้ สองคูณหนึ่ง จะได้เท่ากับ สอง ซึ่งมันผิดนะ เพราะว่าตัวแปรที่เหมือนกันเนี่ย แล้วมีเลขชี้กำลัง เอ้ย มีตัวแปรที่เหมือนกัน เราจะนำเลขชี้กำลังเนี่ยมาบวกกัน โอเคนะ ตรงนี้ พอคูณเข้าไปปุ๊บ แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลย ก็คือเอาตัวนี้คูณกลับเข้าไป แล้วอย่าลืมว่าเราจะต้องนำเครื่องหมายไปด้วยเสมอ นะ นำเครื่องหมายไปด้วยเสมอ ก็คือจะกลายเป็นลบ สิบเอ็ด x ยกกำลังสอง โอเค เสร็จ เราก็นำลบ สิบเอ็ด x ตัวนี้มาคูณเข้าไปในตัวนี้ มันก็จะกลายเป็นลบ ยี่สิบสอง x อ่า นำมาลบเหมือนเดิม อันนี้ทุกคนพอจะแบบโอเคไหม ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครใครโอเคไม่โอเคนะ แต่ว่าก็ถามไว้ก่อนนะ อ่า โอเค เสร็จปุ๊บ ตรงเนี้ยมันเป็นลบหมดเลย ซึ่งอาจจะทำให้สับสนได้ ตรงที่ เออ เวลาเราเจอลบอันนี้มันจะแบบสับสนไหม งั้นเราลองให้มองฟิลประมาณว่าให้ลองแบบ ลองแปลงดูไหม เช่น อ่ะ ตรงนี้นะ ลบเจอลบคืออะไร ลบเจอลบกลายเป็นบวกนะ อ่ะ เราเขียนตรงนี้ก็ได้ อ่ะ เดี๋ยวเราเขียนอย่างนี้ก็ได้ อ่ะ อ่ะ ลบเจอลบกลายเป็นบวก แล้วลบ สิบเอ็ด x ยกกำลังสอง ลบกับลบ สิบเอ็ด x ยกกำลังสอง มันก็คือลบ สิบเอ็ด x ยกกำลังสอง บวกกับ สิบเอ็ด x ยกกำลังสอง เหมือนกับ เอ้ย ลบกับบวก เอ้ย ไม่ใช่สิ คือมันพอรวมกันแล้วปุ๊บแบบ ตรงนี้มันจะหายทันที พอหาเสร็จปุ๊บเราก็มาดูอ่ะตรงนี้ใช่ไหม ลบ สิบเก้า x ลบเจอลบกลายเป็นบวก ถูกไหม มาบวกปุ๊บเราก็จะได้ สาม เราก็จะได้สามนะครับผม เพราะอะไร เพราะว่านี่ไง เอ้ย ขอโทษ นี้ นี่นะ เพราะว่าลบเจอลบกลายเป็นบวก เราก็นำไปบวก อย่างนี้ เราจะตรงที่มาเขียนตรงนี้ เพราะว่าจะทำให้มันดูเครื่องหมายได้ง่ายกว่า เพราะว่าถ้าเกิดดูตรงนี้เนี่ย เราอาจจะสับสนในเครื่องหมายได้นะ แล้วก็ลบ สิบเก้า x บวกกับ ยี่สิบสอง x ก็คือ สาม x โอเคนะ เสร็จปุ๊บ อ่ะ เราก็ดึงลงมาอีก อ่ะ ดึงลงมา ตรงนี้ก็คือบวกหกละ เราก็เหมือนเดิมเลย เราก็ดูว่า x อะไรที่คิดแล้วอ่ะ มันได้ สาม x บ้าง อ่ะ คิด ลองคิดดูนะ ก็คือ สาม เฉยๆ เฉยๆนะ บวก สาม เฉยๆ เพราะอะไร เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเขียน x ไปอีกเนี่ย มันก็จะกลายเป็น สาม x ยกกำลังสอง ซึ่งมันก็ไม่ใช่แล้ว ถูกไหม อ่า โอเค แล้วเราก็จะนำ สาม เนี่ย คูณกลับเข้าไปที่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะ แล้วก็ได้ สาม x ตรงนี้ แล้วก็บวก อุ้ย บวก สาม เอ้ย สามคูณสอง จะได้หกใช่ไหม หน้าเครื่องหมายเป็นบวกทั้งคู่ ก็คือบวกหกลบกัน จึ๊บ เหลือศูนย์ แสดงว่าข้อนี้เนี่ย คำตอบ คำตอบเนี่ย มันจะเท่ากับ หก x ยกกำลังสอง ลบ สิบเอ็ด x สิบเอ็ด นะ บวก สาม ครับผม